อยากจะบอกคุณ เดต้าเบลล่าอะไรนั้นนะพี่น้อง ไม่ต้องมาป่วนข่อยไม่ต้องมาโลกสวยนะค่อยจะให้เจ้าไปนั่งเช็ดขี้หมาเหมือนที่ค่อยทำให้มันแกล้งเจ้าแล้วก็ค่อยให้เจ้ายังสะดุดีว่ามันดีไหมถ้ามันดีก็ให้เจ้ายกดากมันดมโหลดพี่น้อง ที่ทักทายกันที่สวนหลังบ้านตรงที่จอดรถจักรยานพี่น้องจ๋าไปจะได้เนาะพี่น้องสบายดีกันอยู่หรือเปล่าเนาะวันนี้เอาสมุดมาด้วยนะวันนี้อากาศดีมากพี่น้องจ๋าอยู่ที่ประมาณ20องศาแล้วก็แดดจะจัดตอนเช้าพี่น้องขออนุญาตด้วยจ้าเด้อขออนุญาตใส่แว่นก่อนพี่น้องเพราะว่าแดดมันส่องตาพี่น้องจ๋านะ ก็วันนี้ก็มาทักทายกันจะพูดถึงเรื่องประเด็นของคลิปที่อะไรนะพี่น้องคลิปของประเด็นที่พูดถึงเรื่องที่ว่าไปทำงานช่วยคนสูงอายุแล้วก็โดนฝรั่งมากลั่นแกล้งเนาะจะเป็นอย่างไรได้มาเล่ากันฟังเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องจ๋าทุกท่านที่ให้กำลังใจมาบ่นึกบ่ฝันนะว่าจะมีคนที่ทำอาชีพด้วยกันกับเราก็คือมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็มาทำอาชีพที่เรียกว่ามันทำได้ง่ายแล้วก็ไม่ต้อง ใส่ความรับผิดชอบสูงกับเพียงแต่รับผิดชอบในส่วนงานของเราพี่น้องจ๋าเนาะก็มีเพื่อนๆที่อยู่เยอรมันหลายท่านเนาะ หลายคนจริงๆเลยที่บอกว่าฉันก็ทำเหมือนกันพี่ก็ทำเหมือนกันน้องก็เคยทำเหมือนกันบางคนก็ลาออกพี่น้องจ๋าเพราะว่าทนไม่ไหวกับ นิสัยของฝรั่งที่ไม่ค่อยดีนะพี่น้องเนาะ แล้วก็บางคนก็ทนกันอยู่ไปแล้วก็เอาเงินไปสร้างบ้านสร้างเฮือนส่งเงินกลับเมืองไทยพี่น้องเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ชอบที่จะมาบอกว่าดูถูกว่าเมียฝรั่งจักสันจักซี่อยากจะบอกเด้อนะพี่น้องเนาะว่าอัน อิหยังก็ เฮ็ดงานจังซี่ล่ะบ่ต้องมาดูถูกจะมาล้างส้วมล้างอะไรก็ส่งเงินทองไปให้พ่อให้แม่ที่บ้านพี่น้องไปสร้างบ้านสร้างเฮือนเนาะส่งให้ลูกให้หลานพี่น้องจ๋าเนาะส่งให้พ่อให้แม่ส่งให้ลูกมีลูกน้อยลูก เขาโรงเรียนจังซี่ก็ได้หาเงินหาทองหาเงินอยู่นี่หาเงินหางานทำงานสุจริตเนี่ยมันทำได้ไวแน่นอนกว่า ที่อยู่เมืองไทยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็หลายคนบอกว่า ในกรณีที่ เจ้าเฮ็ดมาจังซี่น่ะเจ้าได้ถ่ายรูปไว้บ่คุณอีสถามมานะพี่น้องเนาะคุณอีสถามมาบอกว่าได้ถ่ายรูปไหมถ่ายพี่น้องจ๋า บางครั้งเนี่ยที่ข่อยไปทำเนี่ยมันจะมีที่แบบว่าทำเป็น บางคนเขาจะนิสัยไม่ดีเนาะก็คือกองผ้าเป็นกองสูงเท่าหัวข่อยเลยพี่น้องนะกองสูงเท่าหัวข่อยเลยนะ จนข่อยบอกว่าข่อยไม่ไหวแล้วเวลาที่เขาจะมีผ้าที่เมืองนอกเขาจะมีผ้าที่ให้เช็ดก็คือแบบว่าให้ผ้าที่ทำความสะอาดเราต้องไปซื้อมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรยาวๆก็ตามแต่นะมันจะมีสำหรับเช็ดห้องน้ำอันหนึ่งแบบหนึ่งมันจะมีสำหรับเช็ดครัวอันหนึ่งคือเขาจะไม่ให้ใช้ปนกันนะทุกคนนะก็คือบ้านเรานี่มิตรผ้าขี้สีกเช็ดทุกอย่างส่วนแน่ บางคนก็บ่ค่อยเช็ดแต่ว่าอัน มันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคนละอย่างกันไปหมดเลยนะมันจะเช็ดแล้วมันจะมีผ้าสำหรับเช็ดกระจกก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งพี่น้องมันจะมีวัสดุแตกต่างกันแห้งเนาะซึ่งเรามาตอนแรกเราก็เรียนแล้วก็จะมีน้ำยาต่างๆพี่น้องจ๋าเนาะ ตอนนั้นแหละที่ค่อยไปทำเสร็จเนาะไปทำเสร็จแล้วก็เอาผ้าไป ไอ้นั่นอ่ะ เอาผ้าไปไว้ให้เขาซักเพราะว่า เจ้าของบ้านจะต้องซักให้เราแต่ทีนี้ยังไงรู้ไหมเจ้าของบ้านบางคนมันไม่ซักมันเอาไปกองรวมกันพี่น้องจ๋าค่อยอดรนทนไม่ไหวค่อยก็เลยถ่ายรูปไปให้เจ้านายเนาะ เจ้านายนี่ก็ไม่เฮ็ดงานเป็นน้องข่อยดอกพี่น้องข่อยไม่เฮ็ดงานได้เกือบ10 ปีแล้วเจ้านายก็เพิ่งมาเฮ็ดงานเนาะมันก็เลยเป็นประเด็นกันต่อไปเนาะก็ขอขอบคุณคุณน้องพัดลมร้อนบอกว่าอ่านไปอ่านมากับน้ำตาไหลเนาะพี่ว่าซั่นก็แม่นพี่น้องจ๋าเพราะฉะนั้นก็อยากสิบอกว่าคนที่บอกว่ากำลังท้อแท้เนี่ยอย่าสิคิดว่าเจ้าของเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเคยมีคนบางคนนี่ บอกว่า โน่นนี่นั่นนิดหน่อยก็ไปร้องห่มร้องไห้พี่น้องแต่มันบ่แม่น อยากให้ลองมาอยู่จังซี่เบิ่งอยากให้ลองมาอยู่เมืองนอกเบิ่งว่าคันเฮามาอยู่เมืองนอกเฮาสิได้รู้ว่า มันหนักกว่าที่เจ้าอยู่แฮงเพราะว่าอย่างน้อย ฝรั่งน่ะมันก็บ่ถือว่าเฮาเป็นคนบางคนมันฮอดแต่เว้าว่าเฮาเนี่ยเป็นแค่สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยข่อยเจอมากับตาเด้อพี่น้องเด้อนะก็ประเด็นแรกก็ประเด็นขอบคุณ ที่ให้กำลังใจกันเข้ามานะพี่น้องเนาะกาตอนนี้ก็ถ่ายที่มุมหลังบ้านเนาะดอกไม้ก็สวยๆพี่น้องใจเห็นบ่ดอกไม้สวยก็เอามาฝากเนาะ ดอกไม้หลังบ้านบ่มีใครสนใจให้ปลูกทิ้งปลูกอะไรไว้มันก็สวยงามขึ้นมาเองนะพี่น้องเนาะ ประเด็นที่2ก็คือมีคอมเมนต์ที่ไม่ชอบมากพี่น้องจ๋าคอมเมนต์ที่รู้สึกว่า อวยฝรั่งมากพี่น้องจ๋านะ น่าจะเป็นเมียฝรั่งนี่แหละ ชื่อนี่จะคุ้นๆนะแต่ว่า คือเธอก็สุภาพอยู่นะแต่ว่า เธอบอกว่าอะไรนะทำไม มาอยู่บ้านเมืองเขาทำไมถึงไม่ถ่ายทอดสิ่งที่ดีวัฒนธรรมการศึกษาสวัสดิการอะไรเงี้ย น่าจะช่วยๆกันหน่อยความคิดเห็นส่วนตัวจะให้ช่วยอะไรล่ะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะข่อยบอกว่าข่อยอยากสิ ซอยอีหยังเพราะว่าเหรียญน่ะมันมีอยู่2ด้านเด้อพี่น้องเด้อคันเจ้าเป็น FC ข่อยมาตลอดนี่เจ้าสิรู้นะ ว่าข่อยเว้าถึงสวัสดิการข่อยไปเข้าโรงพยาบาลว่าที่ pension น่ะก็คือแบบว่าถ้าเกษียณไปเนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่ค่อยพูดสิ่งที่ดีๆตลอดค่อยทำงานแค่ไม่กี่ชั่วโมงเขาก็ได้เงินส่งเงินกลับบ้านสร้างบ้านแล้วอันนี้คือสิ่งที่มันดีพี่น้องจ๋าเนาะคุณเดล่าเบลล่านะอยากสิบอกว่าเจ้าอย่าสิมาป่วนข่อยเด้อเจ้าอย่าสิมา โลกสวยพี่น้องจะมาโลกสวยข่อยสิบอกว่าคันบอกว่าข่อยอ่านไปเป่าโจมตีเขาจังซี่นะถ้ามันไม่ใช่ความจริงแล้วเราจะมาพูดทำไมพี่น้องจ๋านะ ค่อยจะบอกว่าถ้าเจ้ามาโลกสวยน่ะ รอให้เจ้าไปทำงานอย่างที่ค่อยทำไหมแล้วเจ้าน่ะ ให้เขามาแกล้งเจ้าน่ะให้เอาเขา เนี่ยจะบอกนะบางคนนะขี้หมงขี้หมานะขี้หมาขี้แมวมันรู้ว่าเราเป็นคนทำงานนะวันนี้สมมติว่าเราจะแบ่งกันทำว่าอันนี้อยู่ทำอยู่ข้างบน อาทิตย์นี้เราทำข้างล่างอาทิตย์นี้ค่อยทำอยู่ข้างบนในอาทิตย์ที่ค่อยที่ทำอยู่ข้างบนน่ะ มันหมาแมวมันอ่ะ มาขี้มาเยี่ยวนะพี่น้องนะ ติดกับที่มันกินข้าวเลยติดกับที่ข้างๆกับโต๊ะกินข้าวมันเลยนะมันไม่ยอมเช็ดนะพี่น้องนะมันคิดว่ายังไงค่อยก็ต้องไปเช็ดให้มันอาทิตย์หน้ามันก็นั่งกินข้าวทุกวันในเวลา14วันเนี่ยมันนั่งกินแล้วก็มองเห็นขี้หมาของมันอ่ะประเทศไม่ได้จะไดพี่น้องคนเฮาแม่นบ่ ทำไมถึงจะไม่ลดอีโก้จะไม่ลดทิฐิลงว่า เขาทำข้างบนเราก็ เขามาแค่อาทิตย์แล้วอาทิตย์หนึ่งเขามาแค่4ชั่วโมงเราก็เช็ดออกไปสิเก็บออกไปสิทำไมจะต้องรอให้เขามาเก็บแม่นบ่เพราะว่าคันเจ้าบ่เก็บเจ้าก็ต้องนั่งแนมนั่งดมขี้แมวมันยอมที่จะนั่งดมขี้แมวพี่น้องจ๋านะ เพื่อที่จะให้เราเช็ดเพราะมันไม่อยากเช็ดมันสกปรกมันไม่ได้ต้อยต่ำพอที่จะไปเช็ดขี้หมงขี้หมามันรอให้ค่อยมาเช็ด ค่อยก็รอจนถึง14วันก็ให้มันนั่งดมไปสิพี่น้องจ๋าพอให้มันนั่งดมเสร็จแล้วค่อยเข้ามาเช็ดให้มันมันคงจะยิ้มแต่มันไม่รู้หรอกว่ามันนั่งดมนั่งมองนั่งสูดกลิ่นขี้หมาเวลาที่มันกินข้าวเช้าเที่ยงเย็นอยู่นั่นนะพี่น้องจ๋าสำเนียงมันก็คือได้เนาะฝรั่งเนาะข่อยก็สิบอกนะอยากจะบอกคุณ เดต้าเบลล่าอะไรนั้นนะพี่น้อง ไม่ต้องมาป่วนข่อยไม่ต้องมาโลกสวยนะค่อยจะให้เจ้าไปนั่งเช็ดขี้หมาเหมือนที่ค่อยทำให้มันแกล้งเจ้าแล้วก็ค่อยให้เจ้ายังสะดุดีว่ามันดีไหมถ้ามันดีก็ให้เจ้ายกดากมันดมโหลดพี่น้องให้มันยกดากให้เธอเนี่ยไปยกดากมันดมนะอย่ามาป่วนนะมาส่องเฟซแค่ไม่กี่ครั้งถ้าเพื่อนๆที่เขาดูประจำตั้งแต่ 4-5 ปีที่แล้วเขาจะรู้ว่าอะไรนะ สิ่งดีมันก็มีสิ่งไม่ดีมันก็มีเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องมาป่วนถ้ามาป่วนคราวหน้านะค่อยจะบล็อกเลยค่อยพินอะไรนะค่อยพิน ค่อยพิน คอมเมนต์ไว้ที่ข้างบนคลิปแล้วนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเหมือนอะไรนะสัมภเวสีมาพี่น้องจ้าขอสิวานพี่น้อง มาส่องดูอะไรที่ชอบก็ดูไม่กดไลค์ไม่ไลค์ไม่คอมเมนต์แต่พออะไรนะพออะไรที่ไม่ชอบปุ๊บก็มาเขียนคอมเมนต์มาเขียนต่อว่าอะไรเงี้ยมาโลกสวยพี่น้องจ๋านะ เพราะฉะนั้นบางคนก็บอกว่าไม่ต้องใส่ใจหรอกน้องเบิร์ตขอบคุณหลายๆขอบคุณคุณพี่หลายๆท่านเพื่อนๆหลายๆท่านที่เป็นกำลังใจกันขอมากพี่น้องจ๋าบางคนก็ เนาะอยู่ในชะตากรรมเดียวกันบางคนก็บอกว่าสู้ๆไปเถอะเนาะสู้ๆไปทำงานไปแล้วก็ได้เงินได้ทองพี่น้องจ๋าเนาะ ก็อย่างที่บอกนั่นล่ะคันอันมาป่วนอีกนะข่อยสิบอกนะพี่น้องเนาะ แล้วก็อัปเดตเรื่องที่ทำงานพี่น้องจ๋าอัปเดตเรื่องที่ทำงานก็คือแบบว่าพ่อใหญ่นางงามพี่น้องพ่อใหญ่นางงามนางงามก็เป็นคนโลกสวยคือกันนางงามบอกว่าถ้าเขาไม่อยากจ่ายก็ไม่ต้องจ่ายไม่เป็นไรนางว่าจังซี่พี่น้อง นางบอกว่านางบังคับให้ข่อยนางบอกเสียงบังคับว่าเธอก็ไปเซ็นสัญญาให้ใหม่ให้เขาซะอันไหนที่ไม่ทำเขาไม่ให้ทำก็ไม่ต้องทำพี่น้องจ๋า เพิ่นบอกจังซี่แหม ข่อยก็ว่าโอ๊ยข่อยก็ว่าข่อยก็เลยกำกลืนฝืนใจไปทำพี่น้องจ๋าข่อยละเบื่อฝรั่งข่อยสิหนีกลับบ้านสิหนีกลับเมืองไทยเฮ็ดจั่งใดเพราะว่ามันเป็นอีหยังที่แบบว่า มัน ขนาดฝรั่งเนี่ยเรายังอีนางงามเนี่ยนางงามพ่อใหญ่วิมนะเขายังถามเลยว่า deep down นะลึกๆข้างในเธอรู้ใช่ไหมมันไม่ถูกมันไม่ถูกที่เจ้านายมาทำกับฉันแบบนี้แล้วเธอจะให้ฉันไปเซ็นอีกนางบอกว่าฉันเซ็นไปเถอะไม่เป็นไรเงินแค่นี้ นางบอกว่าเงินแค่นี้น่ะมันเป็นเงินที่เข้ามาบัญชีเราบัญชีเธอนะถ้าฉันไม่ได้ทำงาน ตรงเนี้ยวันเนี้ย เธอก็ไม่ได้เงินฉันก็จะได้เงินลดลงข่อยว่าจังซี่ ลึกๆข้างในเธอก็รู้มันไม่ถูกแต่เธอทำไมถึงไม่ปกป้องฉันทำไมเธอต้องไปปกป้องฝรั่งด้วยกัน ข่อยรู้สึกว่าจะเห็นอีหยังลึกๆข้างในของฝรั่งเลยพี่น้องว่ายังไงมันก็ยังเชื่อกันนะ มาบ่อยากสิเว้ามันเชื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ มันก็อัน ข่อยก็ไปอัน อิหยังก็ ไปเซ็นสัญญามันก็อยากอายข่อยพี่น้องนะมันอยากอายข่อยจะได้ฮู้บ่ไปเซ็นสัญญามันก็ไม่มองนะอีหัวหน้านะแล้วก็เพื่อนร่วมงานมันก็ก้มหน้าอย่างเงี้ยมันก็ก้มหน้าเสร็จแล้วทำไงรู้ไหมมันก้มหน้าเสร็จแล้วมันก็ไม่อยากจะเปิดประตูให้ค่อยก็ไปอ่ะค่อยก็เซ็นสัญญาค่อยก็เซ็นสัญญาค่อยบอกว่า ใจเย็นๆนะสำหรับค่อยไม่เป็นไรหรอกค่อยว่าจังซี่พี่น้องจ๋าสำหรับข่อยเนี่ยบ่เป็นหยังเหตุผลเพราะว่า ข่อยบ่แคร์ข่อยบ่เงิดคันสิมันบ่ดีกับข่อยข่อยก็บ่เฮ็ดเนาะ แต่พ่อใหญ่นางงามนี่นางก็โมโหว่าทำไมเขาจะ ลดเงินเดือนอะไรเงี้ยเงินเดือนมันไม่ได้นะเนาะมันไม่ยอมส่งหลายคนบอกว่าทำไมไม่ไปติดต่อเองนางบอกว่า ไปติดต่อที่กรมแรงงานให้เขาส่งเงินเดือนแล้วก็ไปฟักบอลไปจ่ายฟักบอลเราก็ถามทุกอย่างกับนางงามแล้วฝรั่งพ่อใหญ่วิมเนาะพ่อใหญ่วิมบอกว่าไม่ต้องไปทำหรอกเขาให้มาแค่นี้ก็ทำแค่นี้ นางบอกอย่างซี่พี่น้องข่อยก็จะสิบอกจะได้ข่อยก็เลยไปเซ็นๆให้มันแต่ว่าในใจมันอุกอัง เนาะพี่น้องเนาะและที่สำคัญรู้ไหม นางน่ะ ล่อนอีเมลไปหาพนักงานทุกคนแล้วนะพี่น้องนะก็คือนางล่อนอีเมลมายังไงรู้ไหมนางล่อนอีเมลไปให้พนักงานทุกคนเลยนะบอกว่า ถ้าเธอคิดว่าเธอไม่มีงานทำหรือว่าคิดว่าตัวเองแบบว่าไม่ปลอดภัยสำหรับวิกฤตครั้งเนี้ย ถ้ามันกระทบเนี่ยถ้าเธออยากจะหยุดงานก็หยุดได้นะ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอย่าหยุดงานก็หยุดได้นะแต่ว่าเราจะไม่จ่ายเราจะไม่ส่งไปที่กรมแรงงานพี่น้องจ๋านางล่อนรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแค่เฉพาะออฟฟิศของค่อยหรือเปล่าพี่น้องนะ พี่น้องนางล่อนจดหมายไปให้พนักงานทุกคนแล้วว่าถ้าอยากจะหยุดก็หยุดถ้าคิดว่าไม่ปลอดภัยก็หยุด นะแต่ก่อนนี่จ่ายไม่ได้แต่ตอนนี้ไม่จ่ายแล้วพี่น้องจ๋าเนาะ ก็ไม่ต้องจ่ายเนาะแล้วก็มีอันลูกค้าย่ายนั่นแหละย่ายที่ลูกมานั่นน่ะล่ะลูกมาอันแกล้งข่อยมาโห้ยดินทรายล่ะโทรมาหาพี่น้องโทรมาหาออฟฟิศโทรมาหาเจ้านายข่อยนั่นแหละพี่น้องโทรมาหาเจ้านายข่อย โทรมาบอกว่า คนที่เขามาทำงานที่มาช่วยฉันน่ะเขาทำไม่ดีเลย หลังจากที่คนที่แล้วถัดไปคนที่แล้วคือข่อยเนาะว่าทำไมเขาทำไม่ดีเลยฉันขอให้ เปลี่ยนคนใหม่ให้ฉันได้ไหมนางว่าอย่างซี่ เปลี่ยนคนใหม่นะเอาคนที่มาเคยมาทำ เมื่อหลายๆปีก่อนเอาคนที่เคยมาทำได้ไหมนางว่าอย่างซี่พี่น้องจ๋า นางก็มีทิฐินะนางก็มีอีโก้บอกว่านางก็ไม่บอกนะว่าเอาเบิร์ดให้ตามเบิร์ดกลับมาทำได้ไหมนางใช้คำว่า ให้เอาอะไรนะให้คนที่มาเคยมาทำได้ไหมพี่น้องจ๋านางว่าจังซี่นางเสียมาอีโก้กับข่อยนางก็บ่กล้าบอกนะแล้วทีนี้ค่อยก็บอกแล้วนะว่าหัวหน้าค่อยนะบอกว่าค่อยไม่ไปทำงานค่อยถึงยอมตกงานผมว่าจังซี่พี่น้อง ยายหัวหน้าข่อยก็โทรมาหาข่อยลิงๆๆข่อยก็บ่รับสายส่งข้อความมาหาข่อยก็โทรไปหาพญาวิมพญาวิมก็ถามว่าเธอสิกลับไปทำงานกับยายคนนั้นอีกบ่ ทั้งๆที่ข่อยก็โทรไปบอกนางว่าข่อยก็โทรไปบอกกันหัวหน้าว่าฉันบอกเธอแล้วที่ฉันตกงานไม่มีเงินก็เพราะผู้หญิงคนนี้มาสิพี่น้องแล้วก็เธอก็บอกว่าฉันไม่ happy ที่จะกลับไปเพราะว่าฉันไม่อยากให้คนแกล้ง นะพี่น้องนะไม่อยากให้คนแกล้งฉันมีศักดิ์ศรีพอเขาว่าจังซี่พี่น้องจ๋านางบอกเธอไปทำไหมนางก็ส่งสิเครียดให้ฉันนางคนส่งสิเครียดให้ข่อยว่าข่อยบ่อยากซอยงานเพิ่นข่อยบ่อยาก ความเป็นจริงก็คือนางน่ะอยากได้ชั่วโมงแต่นางน่ะ ถ้าอยากได้ชั่วโมงน่าจะ เอาความเห็นใจของเราด้วยใช่ไหมไม่ใช่ว่าอยากจะได้เนี่ยนิสัยฝรั่งข่อยหูนิสัยฝรั่งลึกๆพี่น้องตอนดีก็ดีนะตอนไปอยู่ไปเมืองไทยมาเนี่ยค่อยซื้อน้ำหอมไปซื้ออโรมาที่มันเป็นกลิ่นในห้องน้ำกลิ่นที่เป็นขวดๆสวยๆเนี่ยพี่น้องซื้อมาฝากทุกปีเลยนะ เนี่ยพอนางได้นางก็ดีใจนะแต่พอ เราก็พยายามเป็น ไมตรีจิตที่ดีต่อกันค่อยก็พยายามซื้อของไปฝากอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ยังไงรู้ไหมนางพอถึงเวลาอย่างเงี้ยนางมาเป็นแบบเนี้ยพี่น้องจ๋านะ แล้วลูกค้านางก็แบบว่า ไม่บอกตรงๆนะอยากจะให้เบิร์ดกลับมาทำและอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรนะทำไมไม่พูดดีๆกับเขาคะอันนี้ก็พูดดีๆแล้วก็คือพูดดีๆกับลูกค้าแล้วก็ถามลูกค้าดีๆแล้วพี่น้องแต่ว่ามันหลายครั้งนะมันเป็นเดือน ถ้าจะพูดดีๆต่อไปก็คงจะ คง ยกดอกไม้ธูปเทียนไปด้วยเพราะว่าเราก็พูดดีๆเราบอกว่าทำไมลูกเธอ เราไม่รู้ว่าใครทำไม่รู้ว่าแม่หรือว่าลูกทำแต่ว่าเราก็ถามว่าใครเป็นคนทำแต่ว่ามันทำส่วนมากน่ะมันจะโรยดินโรยทรายอยู่ในห้องลูกมันพี่น้องจ๋าเนาะ อ่ะพี่น้อง เนาะสรุปแล้วข่อยกับบ่กลับไปเฮ็ดกับยายนะยายนั่นอีกนะตอนนี้นางงามก็แบบว่า ถ้าจะหยุดงานตอนนี้เขาไม่จ่ายแล้วในออฟฟิศค่อยนะของคนอื่นไม่รู้นะขอบคุณเพื่อนๆที่ อะไรนะ ส่งข้อความกันเข้ามานะบอกว่าให้ไปฝักบอลคุณอีทบอกว่าให้ไปฝักบอลแล้วก็หลายๆท่านบอกว่าให้ไปกรมแรงงานเลย แต่ว่าอยู่นี่เขาต้องเป็นกรมแรงงานนะพี่น้องเนาะมันจะต้องผ่านออฟฟิศของเราไปเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเราไปติดต่อยังไงนางงาม ไม่สนับสนุนให้เราไปที่กรมแรงงานเองเพราะมันจะเป็นข้ามหน้าข้ามตาเขานางงามมาจังซี่และอีกอย่างหนึ่งนางงามบอกคอยว่าถ้าเธอไม่สบายใจนะถ้าเธอไม่พอใจกับเรื่องงานที่เนี้ยเธอคุยกับเขาไม่ได้เธอก็ต้องไปคุยกับบอสใหญ่บอสใหญ่อยู่ที่บรัสเซลส์นางจังซี่พี่น้องนางคือสิให้ข่อยไปคุยเองนางสิ ก็มันก็จริงอ่ะมันเป็นปัญหาของเราเราก็ต้องไปคุยเองใช่ไหมแต่นางก็คือไม่ช่วยนะนางงามก็ไม่ช่วยนางงามออกจะเข้าข้างฝรั่งด้วยกันนางงามออกจะเข้าข้างหัวหน้าเสียด้วยซ้ำนางงามบอกว่าเขาช่วยนางเยอะ อันนี้ก็ไม่เป็นไรก็จ้างนางพี่น้องนางก็บ่ได้เงินของนางนางก็ ขาดรายได้ไปนางก็สร้างนางเพราะว่ารายได้ของข่อยก็คือรายได้ของนางก็สำคัญพี่น้องจ๋าเนาะเอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะพี่น้องเนาะยังไงก็ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามเนาะขอบคุณหลายๆนะที่เบิ่งคลิป มื้อนี้ให้มื้ออื่นสิพยายามลงคลิปสตรอเบอรี่พี่น้องลงคลิปสตรอเบอรี่ให้หมดสตรอเบอรี่กำลังสวยเลยวันไหนที่แดดไม่ดีสตรอเบอรี่จะอวบสตรอเบอรี่จะใหญ่พี่น้องจ๋าแต่ว่าวันไหนที่แดดดีๆสตรอเบอรี่จะลูกเล็กเพราะมันร้อนพี่น้องสตรอเบอรี่บ่มักลูกที่มัน อากาศ25องศาขึ้นสตรอเบอรี่สิสลบสิเผาสิตายเพราะว่าช่วงที่แล้ว2อาทิตย์ที่แล้วมันร้อนมากนะแต่ว่าช่วงนี้สตรอเบอรี่กำลังสวยถ้าใครติดตามคลิปสตรอเบอรี่พี่น้องจะเอามาฝากเนาะแล้วก็ดอกไม้สวยๆมาฝากคันมีดอกไม้มาฝากยามใดก็จะมีอีหยังก็จะมีเรื่องมาเมามาเล่ามาอัปเดตให้ฟังมีหลายเรื่องที่เล่าให้ฟังพี่น้องในคนไทยในเบลเยียมว่าเราโดนกลั่นแกล้งอะไรหรือเปล่าคนที่ดีก็คือดีก็โชคดีนะพี่น้องเนาะเพื่อนๆจะไม่เฮ็ดงานหลายคนก็เจอบอสที่ดีก็โชคดีสำหรับข่อยก็ถือว่าในช่วง 5-6 ปี 7 ปี 8 ปี ดีหมดนะแต่ว่าช่วง99 ปี 10 ปีเนี่ยมันไม่ดีเขาเปลี่ยนบอสคนใหม่พี่น้องจ๋านะ เขียนคอมเมนต์ช่องด้านล่างนะพี่น้องเด้อว่าจะ มีประสบการณ์อีหยังมาแชร์กันแชร์ให้ข่อยฮู้ว่าข่อยยังมีเพื่อนที่ร่วมชะตากรรมเดียวกันใน คนไทยในต่างแดนพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจะยาวเกินไปเจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านเด้อรักษาสุขภาพอยู่ดีมีแฮงเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าบ๊ายบาย